มีคนถามผมว่า เวลานั่งสมาธิจะต้องนั่ง แบบขาทับซ้ายซ้ายทับขวามือประสานกัน แล้วก็ตั้งกายตรงไหมคะอาจารย์ คำตอบนะครับ ได้อย่างนั้นก็ดีนะ ได้อย่างนั้นก็ดีเพราะการทำร่างกายให้ตรงนะครับเราจะเห็นคุณเบียร์นั่งนะ มันจะทำให้การไหลเวียนของเลือดนั้นไหลเวียนดีนะครับแล้วก็แนวกระดูกสันหลังที่ตรงนั้นนะจะทำให้ มีการเคลื่อนผ่านของพลังงานธรรมชาติต่างๆเนี่ยในแนวเส้นตรงได้ดีมากนะครับ แนะนำให้นั่งแบบนั้นถ้านั่งได้นะครับนะ แต่ถ้านั่งไม่ได้ ไม่จำเป็นการทำสมาธิไม่ได้ทำให้กายนิ่งนะ แต่การทำสมาธิต้องการทำให้จิตนิ่ง ให้จิตมีความสุขให้จิตมีอานุภาพให้จิตรวมสติรวมอยู่ที่จิตนะครับ ฉะนั้นอิริยาบถสี่ในพระพุทธศาสนา จะเป็นยืน เดินนั่งหรือแม้กระทั่งนอนทำสมาธิได้หมดเลย ทำสมาธิได้หมดเลย เดินจงกรมพระพุทธเจ้าบอกว่าสมาธิตั้งอยู่ได้นานที่สุดแปลกไหมครับเดินแต่ตั้งอยู่ได้นานที่สุด นอนสมาธิก็ได้ยืนก็ได้ถ้ามันเหนื่อยปวดก้นมากๆหรือคนเฒ่าคนแก่ขาไม่ดีก็ไม่ต้องนั่งครับนอนเลยพิงฝาก็ได้ นะครับ ทำยังไงก็ได้น่ะแต่ว่าให้สำรวมที่กิริยาของใจให้ใจน่ะนิ่งให้ใจน่ะสงบนะครับได้ทั้งนั้นเลย ในภาพจะเห็นว่าผมนั่งทีแรกผมก่อนจะนั่งผมก็ไหว้พระก่อน รับพลังงานธรรมชาติด้วยฝ่ามือว่าผมฝึกมาแบบทางศาสตร์จีนเยอะนะครับแล้วก็พอรับพลังงานธรรมชาติด้วยฝ่ามือสักพักปั๊บผมก็รวมพลังงานด้วยการประสานมือเข้าด้วยกันผมนั่งท่านั้นน่ะ มันนั่งแบบคนแก่นะครับเพราะว่า กระดูกสันหลังผมจะ ไม่ตรงนะครับกระดูกสันหลังผมไม่เป็นแนวตรงมันจะเฉลงนะครับเพราะอ้วนนั่งค้ำพุง แต่ว่าผมนั่งอิริยาบถนั้นมันเป็นสบายผมไง นะครับสบายร่างกายคนพิการน่ะสบายแล้วก็ ผมนั่งแบบนั้นแล้วผมอยู่ได้นานนะครับแต่ถ้าหากว่านั่งแบบพยายามยืดตัวให้ตรงทั้งที่หลังค่อมเนี่ยมันจะเป็นการฝืนร่างกายผมก็เลยนั่งของผมแบบนั้นชินแบบนั้นนะครับไม่สำคัญสำคัญที่กิริยาทางใจว่ามันอยู่ยังไงนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครมาบุญบำบัดธรรมสถานของเรานะ ต่อไปนะครับเห็นคุณป้าท่านพระสุขท่านนั่งเนี่ย นั่งท่านอ้วนแล้วก็ท่านนั่งกับเก้าอี้เล็กๆแหละพอดีเราไม่มีเก้าอี้เนาะถ้าใครมีเอามาบริจาคด้วยนะครับเก้าอี้พลาสติกนะครับให้ผู้สูงอายุนั่งได้สูงๆหน่อยเนี่ยนะครับ คือนั่งอย่างนั้นแล้วมันไม่สบายผมแนะนำให้นอนเลย ให้เอาหมอนมานอนอย่างสำรวมหันเท้าออกจากพระพุทธรูปนะครับ นอนจิตจะเป็นสมาธิได้ดีมาก แล้วถ้าใครป่วยนะ เปลี่ยนจากนั่งสมาธิมาเป็นนอนสมาธิแล้วก็เปิดอปมัญญาอย่างที่ผมทำวันนี้นะครับเปิดชินบัญชรแปลไทยแล้วก็เปิด พระคาถาที่ดีๆที่น้อมจิตได้เนี่ยแล้วก็ฟังไปอย่างนั้นนะครับอิริยาบถไหนก็ได้นะครับขอให้จิตเราตรงนะครับอย่าฝืนอิริยาบถถ้าฝืนอิริยาบถมากๆปั๊บมันจะเกิดการบีบเค้นทางกายพอกายบีบเค้นปั๊บมันจะไปปรับจิตใจให้คับแคบบีบเค้นตามไปด้วยเห็นไหมครับกลไกก็คือผ่อนคลายร่างกายให้ได้และจิตใจจะผ่อนคลายตามมานะครับนะฉะนั้น วันที่ไปนั่งสมาธิเดี๋ยวครั้งหน้าอาทิตย์หน้านะ อิริยาบถไหนก็ได้นะครับขอให้ใจผ่อนคลายกายผ่อนคลายเป็นพอเป็นใช้ได้นะครับแล้วก็น้อมลงไปที่ใจน้อมลงไปที่ใจเป็นหลักนะครับนั่นคือการปฏิบัติสมาธิที่จิต ตอบคุณอ้วน ถ้านั่งซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายนั้นจริงๆไม่มีในพระสูตรนะครับไม่มีในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าท่านใช้คำแค่ว่า เข้าไปในเรือนว่างเข้าไปในที่ว่างเข้าไปในป่านะครับใต้ต้นไม้หรืออะไรที่สงบ จากนั้นนั่งคูบัลลังก์เข้าอาการนั่งคูบัลลังก์ก็คืออาการนั่งขัดสมาธินั่นแหละ นะแต่ไม่ได้บอกเลยว่า ใช้ขวาทับซ้ายก่อนหรือว่าใช้ซ้ายทับขวาก่อนนะไม่มีนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกเลยว่าใช้มือขวาทับมือซ้ายหรือว่าใช้มือซ้ายทับมือขวาก็ไม่มีแม้กระทั่งพระสูตรเดียวนะครับ เข้าใจว่าค่านั่งขัดสมาธิดังกล่าวนั้นนะนั่งคูบัลลังก์ดังกล่าวนั้นนะครูบาอาจารย์ยุคหลังท่านเอามาบอกใส่เองว่าต้องใส่ทับแบบนี้ ก็คือมันอาจจะทำให้เกิดสมดุลของมันมากขึ้นในเรื่องของการนั่งได้นานนะแต่ถ้าใครนั่งแล้วหงายเงิบก็แสดงว่าถ้านั่งดังกล่าวไม่เหมาะนะครับ คุณพ่อผมนี่อ้วนมากก็ไม่ให้นั่งอย่างนั้นนะให้นั่งกับเก้าอี้ผมเองก็ชอบนั่งทำสมาธิกับเก้าอี้นะครับนั่งทำสมาธิกับเก้าอี้รู้สึกว่านั่งแล้วมั่นคงกว่าแล้วก็นั่งได้นานกว่านะนี่คือคำตอบนะครับ